ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไร้ข้อแก้ตัวพี่เจ๋งลั่นเจอทอฟฟี่ต้องชนะเท่านั้นรูเบน อโมริมยืนกรานว่าจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะเอเวอร์ตันได้ในวันอาทิตย์นี้แม้ว่ามีเวลาเตรียมตัวสำหรับเกมนี้อย่างจำกัดก็ตามอโมริมต้องจัดการความฟิตของผู้เล่นหลังลงเล่นสองเกมในห้าวันกับอิปสวิชทาวน์และโบโดกลิม กระนั้นกุนซือโปรตุเกสยืนกรานว่าปีศาจแดงต้องเอาชนะเอเวอร์ตันให้ได้แม้ว่าทีมของชอนไดมีเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มในการเตรียมตัวก็ตาม เราจะหมุนเวียนผู้เล่นและต้องพร้อมในเกมกับโบโดกลิมเราต้องใช้ตัวสำรองสี่คนลงไปเพื่อจัดการเรื่องความฟิตไม่ใช่เรื่องของเกมอโมริมกล่าว เราต้องทำเราทราบอยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้นดังนั้นไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเราควรพร้อมสำหรับวันอาทิตย์และเราต้องชนะ โดยระบบ สาม สี่ สาม อโมริมเรียกร้องให้นักเตะฟิตขึ้นแต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะบรรลุผลได้เนื่องจากเข้ามาในระหว่างกลางฤดูกาลแล้วผมเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนและถ้าวิดีโอยาวกว่า สิบสอง นาทีพวกเขาจะลืมพวกเขาจะเสียสมาธิได้ดังนั้นเราต้องทำงานโดยการจินตนาการว่าเรามีสนามในร่มและเราต้องทำแบบนั้นแทนการใช้วิดีโออโมริมกล่าวเสริม เราจะทำการเดินและวิ่งจ็อกกิ้งแทนมันเป็นวิธีที่จะทำแทนการเปิดวิดีโอเรามีทีมงานทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นคาร์ลอส แฟร์นันเดสอยู่กับกองหน้าและเขาจะเปิดวิดีโอซึ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆที่เป็นการเล่นของแต่ละคนให้ได้ดู เราจะพยายามรับมือกับเรื่องนี้และทุกคนในทีมงานมีหน้าที่ของตัวเองและพวกเขาอาจจะสำคัญกว่าผมด้วยซ้ำนั่นแหละคือสิ่งที่เราทำพยายามดูเกมและดูว่าอะไรที่ขาดหายไป พวกเขาคือผู้เล่นที่ดีมากและพวกเขาต้องเชื่อในสิ่งที่เราจะแสดงให้เห็นไม่ว่าจะเป็นการเล่นส่วนบุคคลการเล่นเป็นทีมและการทำงานถ้าคุณวิ่งไม่ได้ก็ให้วิ่งจ็อกกิ้งซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เหมือนกันแต่คุณสามารถจัดการและเอาชนะเกมได้ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าพบคอเก้เมนเดสเอเย่นของโจวานี่ เควนด้าปีกดาวรุ่งสปอร์ติ้งลิสบอน ปีศาจแดงติดตามฝีเท้าของดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีมาตั้งแต่เกมประเดิมสนามให้กับสปอร์ติ้งเมื่อเดือนสิงหาคมแต่พวกเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เมนเดสมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนเต็ดตั้งแต่ดีลซื้อขายคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อปี สองพันสาม เขายังเป็นเอเย่นของดาบิดเดคยารวมถึงการย้ายของบรูโน่แฟร์นันด์ในปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย ปารีสแซงต์แชร์กแมงแสดงความสนใจในตัวเควนด้าเช่นกันโดยตอนนี้ทีมดังจากฝรั่งเศสเปลี่ยนกลยุทธ์การเสริมทัพโดยโฟกัสนักเตะอายุน้อยที่มีแววพัฒนาเป็นซุปเปอร์สตาร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เบไลป์ซิกก็มีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเควนด้าด้วยเมนเดสมีกำหนดเข้าพบสโมสรต่างๆในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อพิจารณาการย้ายทีมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเควนด้าซึ่งคาดว่าจะย้ายออกจากสปอร์ติ้งในปีหน้า เควนด้ายังมีสัญญากับสปอร์ติ้งจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เขาเพิ่งเล่นให้สปอร์ติ้งเพียง ยี่สิบ นัดเท่านั้น แถมสื่อโปรตุเกสเปรียบเทียบความสามารถของเขาคล้ายกับบูคาโยซากาปีกตัวเก่งของอาร์เซนอล เขาทุบสถิติอายุน้อยที่สุดของสปอร์ติ้งที่ทำประตูเกมลีกได้ในเกมที่พบกับฟามาลิเกาเมื่อเดือนที่แล้วทำลายสถิติเดิมของคริสเตียโนโรนัลโดและยังอายุน้อยสุดที่ได้ลงสนามในแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย เดี๋ยวกรอบพี่เจ๋งยันเข็นดาโลลงตัวจริงทุกนัดไม่ได้รูเบน อาโมริมยอมรับว่าเขาต้องจัดการเรื่องเวลาลงสนามของเดียโก้ดาโลให้ดีหลังจากฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสลงเล่นแทบไม่พัก อาโมริมยืนกรานว่าไม่สามารถพึ่งพาดาโลลงเล่นทุกนาทีในทุกๆเกมได้และเขาคำนึงถึงการรักษาความฟิตของนักเตะในขณะที่ฤดูกาลกำลังดำเนินไป ดาโลเป็นผู้เล่นตัวหลักของปีศาจแดงและยังไม่พลาดแม้แต่นาทีเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามอาโมริมส่งดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นสำรองในเกมยูโรปาลีกที่พบกับโบโดกลิมซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้ลงตัวจริงในฤดูกาลนี้เขาทรงพลังมากเราต้องหมุนเวียนเขาบ้างเพราะถึงแม้เขาจะดูเฟรชอยู่เสมอแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่ใช่เครื่องจักรอโมริมกล่าว เขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากเล่นทางฝั่งขวาได้ดีกว่าและเราจะให้เขาเล่นตรงนั้นมากขึ้นแต่ทุกวันนี้ผู้เล่นที่เล่นได้ทั้งสองฝั่งนั้นสมบูรณ์แบบเพราะคุณสามารถวางเขาในตำแหน่งต่างๆได้ ผมคาดหวังแบบเดียวกับที่คุณเห็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมซึ่งสามารถช่วยทีมได้เขาเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมจริงๆคุณสัมผัสได้จากวิธีที่เขาเล่นในเกมดังนั้นเขาจึงมีความสำคัญกับเรามากๆ แฟนผีวิจารณ์แรดโยนถุงมือลงพื้นมาคัส แรชฟอร์ดถูกแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์หลังจากโยนถุงมือลงพื้นระหว่างเกมยูโรปาลีกที่ทีมเอาชนะโบโดกลิม สามต่อสอง เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นไม่นานก่อนที่แรชฟอร์ดจะถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองแทนเมสันเมาท์ในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ในระหว่างที่เขากำลังเตรียมตัวอยู่ข้างสนามต่อหน้ารูเบน อาโมริมแนวรุกชาวอังกฤษกลับเลือกที่จะถอดถุงมือออกก่อนจะเดินลงไปสนามอย่างไรก็ตามแทนที่จะส่งถุงมือให้ทีมสตาฟของแมนเต็ดที่ยื่นมือรอรับอยู่ด้านหลังเขากลับเลือกที่จะโยนลงบนพื้นแทน คลิปดังกล่าวถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดียซึ่งแฟนบอลแมนเต็ดหลายคนไม่พอใจกับการกระทำของแรชฟอร์ด แฟนบอลคนแรกคอมเมนต์ว่าปกติแล้วผมไม่ค่อยแสดงความเห็นเกี่ยวกับแรชฟอร์ดนะแต่การโยนถุงมือลงบนพื้นในขณะที่ชายคนนั้นกำลังรอรับอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้มันยากที่จะปกป้องเขาในทุกวันนี้โชคร้ายจริงๆ อีกคนบอกว่าน่าอายสิ้นดีเขาคิดว่าเขาเป็นใครกัน ผมรู้ว่านี่คงเป็นเรื่องธรรมดาในหมู่นักฟุตบอลและไม่ใช่แค่แรชฟอร์ดเท่านั้นแต่การแสดงถึงคลาสและความเคารพนั้นมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ อีกรายเสริมว่านี่เป็นการไม่ให้เกียรติผมชอบแรชฟอร์ดนะแต่การกระทำแบบนี้ดูไม่ดีเลย ขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์จากแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยว่าแค่ส่งถุงมือให้เขาก็ได้นี่ทำไมต้องโยนลงบนพื้นราวกับว่าเขาเป็นหมาด้วยฉันไม่ชอบหมอนี่เลยว่ะ ส่วนแฟนบอลเอเวอร์ตันก็มาเม้นเช่นกันว่าหยิ่งและหยาบมากผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ข้างๆเขาเลยไม่จำเป็นต้องทิ้งถุงมือลงบนพื้นแบบนั้นเลยนะผมเกลียดอะไรแบบนี้มาก Official เลสเตอร์ประกาศแต่งตั้งรุดฟานิสเตอรอยเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประกาศแต่งตั้งรุดฟานิสเตอรอยตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นบอสคนใหม่ของพวกเขาอย่างเป็นทางการ กุนซือชาวดัตช์วัย สี่สิบแปด ปีเข้ามารับตำแหน่งบอสคนใหม่เลสเตอร์แทนที่ของสตีฟคูเปอร์ผู้ซึ่งโดนปลดออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยรุดเซ็นสัญญาคุมทัพเดอะฟ็อกซ์จนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ฟานิสเตอรอยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแมนเต็ดภายใต้การควบคุมของเอริค เทน ฮากก่อนที่อดีตดาวยิงปีศาจแดงจะขึ้นมารับตำแหน่งเป็นกุนซือชั่วคราวสี่นัดหลังสโมสรเด้งเทนฮากพ้นตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามฟานิสเตอรอยมีอันต้องแยกทางกับแมนเต็ดเนื่องจากรูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ยูไนเต็ดต้องการทีมงานของตัวเอง ปัจจุบันเดอะฟ็อกรั้งอันดับ สิบหก ของตารางมี สิบ คะแนนจาก สิบสอง นัดแรกมีคะแนนเหนือโซนตกชั้นเพียงหนึ่งแต้มและไม่ชนะใครในลีกมาแล้ว สี่ เกมติดต่อกันโดยโปรแกรมนัดถัดไปพวกเขาจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ซึ่งเบนดอสันจะคุมทัพชั่วคราวไปก่อน ชัยชนะนัดแรกของแมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม รูเบน อโมริมเทรนเนอร์ป้ายแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพาพลพรรคปีศาจแดงประเดิมชัยชนะเกมแรกในการคุมทีมเรียบร้อยแล้วหลังจากเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเฉือนเอาชนะโบโดกลิมแบบหวุดหวิด สามต่อสอง ในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เกมนี้แมนเต็ดขึ้นนำไปก่อนจากอาเลนโดกานาโชในนาทีที่หนึ่งก่อนที่โบโดกลิมจะยิงคืนสองประตูรวดจากโฮกุนเอฟเยนนาทีที่สิบเก้าและฟิลิปซิงเคอร์นาเกลนาทีที่ยี่สิบสามแต่ปีศาจแดงได้ราสมุสฮอยลุนสวมบทฮีโร่ซัดสองประตูในนาทีที่สี่สิบห้าและห้าสิบพลิกคว้าสามแต้มแบบหวุดหวิด โค้ชชาวโปรตุเกสวัยสามสิบเก้าปีพาทีมซ้อมเต็มรูปแบบได้ไม่นานนักและคงยึดมั่นกับระบบ สาม สี่ สาม หลังจากเกมแรกบุกไปเสมอกับอิปสวิชทาวน์ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนจะประสบความสำเร็จด้วยการคว้าชัยชนะในเกมกับโบโดกลิมอโมริมกล่าวผ่าน ที เอ็น ที สปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำว่าผมกังวลเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไม่สามารถควบคุมเกมได้ดีนักผมยังไม่รู้จักผู้เล่นดีพอและเราก็ไม่ได้ทำงานร่วมกันมากนักเราดูเกมนี้ไปด้วยความตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันคุณก็กังวลเพราะคุณไม่รู้ว่าผลจะออกมาอย่างไร เราปรับปรุงสิ่งต่างๆจากเกมที่แล้วเสมออิปสวิชเราควบคุมจังหวะเกมได้มากขึ้นเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยและสร้างสรรค์โอกาสได้มากขึ้นผมชอบวิธีที่ผู้เล่นพยายามปรับตัวและเล่นในเกมของเราบางครั้งเราแย่งบอลได้และสุดท้ายก็เสียบอลทัศนคติใหม่ของเราคือการเก็บบอลนักเตะพยายามกันจริงๆและผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะ การคว้าชัยชนะเกมนี้ทำให้แมนเต็ดขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบสอง ในตารางคะแนนยูโรปาลีกโดยเก็บไป เก้า แต้มจาก ห้า เกมพร้อมกับเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนจะกลับไปเฝ้ารังโอลด์แทรฟฟอร์ดรอรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้ ขณะเดียวกันแมนเต็ดยังมีข่าวดีหลังจากบรรดานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอย่างไทเลอร์มาเลเซียกลับมาลงสนามในรอบ สิบแปด เดือนและได้เล่นในบทบาทวิงแบ็กซ้ายไป สี่สิบห้า นาทีขณะที่ลุคชอว์กลับมาลงสนามในฐานะตัวสำรองครั้งที่สองหลังจากเจ็บไปก่อนพักเบรกทีมชาติส่วนเมสันเมาท์ได้ลงเป็นตัวจริงเกมแรกนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม นอกจากนี้อาโมริมยังชื่นชมผลงานของฮอยลุนด้วยว่าเขาต้องปรับปรุงให้มากกว่านี้เพราะบางครั้งเขาใช้เวลากับบอลมากเกินไปเมื่อเขาครองบอลแต่เขาสำคัญมากเมื่อเราเจอกับทีมที่ตั้งรับต่ำเพราะเขาคือคนที่คอยเชื่อมเกมในการเปลี่ยนจังหวะของเรา สำหรับประตูที่เขาทำได้มันแสดงให้เห็นถึงความดุดันในกรอบเขตโทษเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพยิงประตูในจังหวะที่ยากที่สุดได้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้สุดท้ายอโมริมกล่าวถึงแฟนแมนเต็ดว่ามันพิเศษมากๆเพราะผมมาจากโปรตุเกสและอีกครึ่งหนึ่งของสนามแทบไม่รู้จักผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อสโมสรนี้เลยแต่วิธีที่พวกเขาสนับสนุนผมตั้งแต่แรกทำให้ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วผมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาผมหวังว่าจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ